การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านดอนไม้ไฟ ตั้งอยู่เลขที่ สาม หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลตาเป๊ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มโรงเรียนพนมรุ้ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง บนเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ หนึ่ง งาน สามสิบเจ็ด ตารางวา โรงเรียนบ้านดอนไม้ไฟ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบแปด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของนางณัชยายอดรองเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนไม้ไฟ วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนบ้านดอนไม้ไฟ บริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม สร้างโอกาสทางการเรียนรู้ พัฒนาครูเชิดชูคุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ชุมชนพร้อมร่วมพัฒนา จิตอาสานำพาสุข สู่ยุคทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างยั่งยืน ประเด็นการติดตามเกี่ยวกับการบริหารงานของสถานศึกษา สี่ ด้าน ด้านวิชาการ นางกัญญนันท์ กลิ่นตันธนานันท์ หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ โรงเรียนปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่นเป็นปัจจุบัน ผู้สอนสามารถนำหลักสูตรสถานศึกษามาวิเคราะห์ตัวชี้วัด จัดทำหน่วย ทำแผนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลได้ตามสภาพจริง เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีความพร้อมที่จะเรียนรู้ในระดับประถมศึกษา โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เน้นทักษะด้านการอ่าน การเขียน และคิดคำนวณ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองเต็มศักยภาพ โรงเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สอง กลุ่มสาระ ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ และสูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดหกหก ครูผู้สอนนำผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอเน็ต มาวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อวางแผนพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีที่ทันสมัย จัดแหล่งเรียนรู้ ทั้งภายใน ภายนอก ได้อย่างเหมาะสม ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตร มีทักษะอาชีพ และกระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบ ด้านบริหารงานบุคคล นายบัณฑิตเนนธรณี หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมจรรยาบรรณวิชาชีพครู แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา นำผลการประเมินพฤติกรรมทางจริยธรรมไปใช้ประกอบการพิจารณาในหลักเกณฑ์การบริหารทรัพยากรบุคคล จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาตนเอง ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพตามมาตรฐานอย่างต่อเนื่อง ครูใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา เช่น คลังสื่อ โอ เวค Content Center YouTube ดี แอล ไอ ที และด้านอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารมีวิธีการปฏิบัติที่ดี Best Practice การบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยนวัตกรรม ศูนย์รวมใจพัฒนา ดี เอ็ม เอฟ Model ผู้บริหารมีคำสั่งมอบหมายงานชัดเจน มีปฏิทินการเยี่ยมชั้นเรียน นิเทศภายใน และให้คำปรึกษา แนะนำแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ และต่อเนื่อง สถานศึกษามีระบบประกันคุณภาพการศึกษา ตามองค์ประกอบตัวชี้วัด ขั้นตอน ทั้งการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นระบบและต่อเนื่อง ด้านงบประมาณ นางพรเพ็ญ พงษ์พิพัฒน์ชัย หัวหน้าฝ่ายบริหารงบประมาณ สถานศึกษามีระบบข้อมูลสารสนเทศ ด้านการเงิน บัญชี และพัสดุที่เป็นปัจจุบัน ถูกต้อง โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ระบบการเบิกจ่ายงบประมาณเป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน จัดทำระบบบัญชีการเงินถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมสอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร ผู้ปกครอง ชุมชน ร่วมระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา ตามโครงการ ปรับปรุงสนามฟุตบอล เพื่อป้องกันน้ำท่วม เกิดความตระหนัก ความรักในสถาบันร่วมกัน ด้านบริหารทั่วไป นายอนุชาชาติประสบ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป สถานศึกษาจัดสถานที่มีความสะอาด ปลอดภัย สภาพแวดล้อมในโรงเรียน เอื้อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ปรับปรุงอาคารเรียน อาคารประกอบ สนามกีฬา สนามฟุตบอล และน้ำดื่มสำหรับผู้เรียน ให้สะอาดและเพียงพอ สถานศึกษามีคุณธรรมความโปร่งใส ประกาศเจตนารมณ์สุจริต และนโยบาย No Gift Policy ขับเคลื่อนคุณธรรม จริยธรรมทั้งระบบ สถานศึกษาจัดทำโครงสร้างการบริหารงานสี่ฝ่ายชัดเจน เน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม สถานศึกษามีระบบสัญญาณ ไวไฟ อินเทอร์เน็ต สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ห้องเรียนและห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ พร้อมใช้งาน ครูและบุคลากรรับการอบรมพัฒนา สามารถประยุกต์ใช้สื่อ เทคโนโลยีในการดำเนินงาน กิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างคล่องตัว สถานศึกษามีมาตรการป้องกันความปลอดภัย ติดกล้องวงจรปิด เพื่อดูแลสาธารณสมบัติของชุมชน ร่วมกัน ด้านนโยบาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม นโยบายที่ หนึ่ง การยกระดับคุณภาพการศึกษา การจัดการศึกษา ครูนำผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มาวิเคราะห์ วางแผน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเกณฑ์ ผู้บริหาร ครู และบุคลากร มีส่วนร่วมวางแผนการวัด และประเมินผล เพื่อเป็นข้อมูลในการพัฒนากระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนต่อไป ครูสรุปผลการวัดและประเมินผลนักเรียนเป็นรายบุคคล และแจ้งผลสะท้อนให้นักเรียนทราบพัฒนาการความก้าวหน้าของตนเป็นรายบุคคลอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้ครูและบุคลากร สร้างแรงบันดาลใจ กระตุ้นให้ครู บุคลากร มีทักษะกระบวนการที่หลากหลาย สร้างความน่าสนใจให้แก่ผู้เรียนเป็นรายบุคคล นโยบายที่สอง การพัฒนาความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม พัฒนาการด้านการอ่านของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีระดับการพัฒนาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้นักเรียนมีความพร้อม โดยการเตรียมความพร้อม การสอนเสริม การติว สรุปเนื้อหา เพื่อเตรียมสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต และ พิซซ่า โดยใช้นวัตกรรมที่หลากหลาย ผู้สอนศึกษาข้อมูลนักเรียนรายบุคคล จัดทำการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ได้ข้อมูลสะท้อนกลับให้เด็กได้ทราบพัฒนาการ ผลคะแนนของตนทันที เพื่อหาแนวทางส่งเสริมและแก้ไขปัญหาต่อไป นโยบายที่ สาม การจัดการศึกษาปฐมวัย ห้องเรียนปฐมวัย มีภาพพยัญชนะ สื่อ ภาษาอังกฤษ ติดไว้ในห้องเรียนครบทุกห้อง และมีมุมประสบการณ์จัดที่เหมาะสมกับเด็ก และในเอกสารมีร่องรอยที่แสดงถึงความก้าวหน้าในการเรียนรู้ของเด็ก ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้สอน ฝึกสนทนาภาษาอังกฤษอย่างง่าย ที่ใช้ในชีวิตประจำวันกับเด็ก อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ทำให้เด็กเกิดความคุ้นชิน และเกิดความจำที่คงทนถาวร